สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ผมได้มาถ่าย ทำวิดีโอชุดนี้ที่บ้านแม่ของผมเองนะครับ ก็เนื่องจากว่า วันนี้มาช่วยแม่เก็บข้าวนะครับ หลังจาก แกเกี่ยวเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ วันพฤหัสที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาแล้วก็วันนี้วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกานะครับ ก็มาช่วยเก็บเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เองนะครับฝนเริ่มลงมาอีกแล้ว ก็เลยตัวไหนที่พอเก็บได้ก็เก็บไปก่อน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องควายนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไว้ว่า เลี้ยงอยู่สิบเจ็ดตัวนะครับ แต่ก่อนหน้านี้คือ เริ่มเลี้ยงตอนแรกก็คือปี สามสิบนะครับ ตอนผมอยู่ประถม ตอนนั้นแม่แกมีควายตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ ก็เริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่หนึ่งตัว จน ผ่านไปยี่สิบปีครับ ผมเรียนจบปวสแล้วก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัด ควายตัวนั้นก็ ไปล้มแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ต้อง จ้างรถเขาไปขนมาแล้วก็เอามาฝังไว้ข้างๆบ้านก็คือ ในที่ของตัวเองนะครับ ฝังไว้ สองสาม ปีก็ ขุดเอาหัวมันขึ้นมาเก็บไว้บนยุ้งฉางเพื่อเป็นการระลึก ถึงบุญคุณที่ เขาเคย มีให้กับชาวนานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูควายตัวแรกที่คุณแม่ผมเริ่มเลี้ยงนะครับ เก็บไว้บนยุ้งนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียตัวแรกเลยที่ เอามาเลี้ยงแล้วก็ เลี้ยงผ่านไปยี่สิบปีก็ให้ลูกเกินสิบตัวครับ ผมว่าลูกนี่น่าจะ สิบสี่ตัวสิบห้าตัวเห็นจะได้นะครับ ว่าออกลูกทุกปีครับ มีอยู่ปีเดียวที่ อ่า มันตกลูกครับ ก็คือยังขาวๆอยู่ครับ แต่ว่ามองเป็นตัวแล้วครับ ปีนั้นก็คือตกลูกไม่ได้ อันนี้เป็นควายตัวแรกนะครับ ก็คือเป็นควายตัวเมียนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ใช้ตัวนี้ไถนาด้วยนะครับ คือเขาเป็นตัวแรกที่แม่เอามาเลี้ยง ตัวที่อยู่ปัจจุบันก็จะเป็นรุ่น หลานรุ่นเหลนเขาไปแล้วครับ ตัวนี้ครับก็คือผมเรียนจบปีห้าสิบช่วงธันวา เขาไปล้มอยู่ที่นาก็คือตอนตอนที่เขาล้มนะครับ ล้มอยู่กลางแดด แล้วก็ตอนนั้นเขา ให้ลูก ตัวเมียหนึ่งตัวครับ อายุได้เจ็ดเดือน ตอนนั้นลูกก็ยังไม่หย่านมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ล้มแล้วก็ สามสี่วันกว่าเขาจะเสียนะครับ ก็หลังจากนั้น ผมก็โทรมาหาแม่แล้วบอกว่าให้จ้างคนไปยก ไปขนมาฝังไว้ที่ในพื้นที่ของตัวเอง จากนั้นก็จ้างคนขุดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็น ไถนะครับ สมัยก่อนเป็นไม้นะครับ เมื่อก่อนใช้ไถนาก็คือที่ ที่ขุดเอามาเนี่ยไม่ใช่อะไรก็คือเรา เอามาไว้บนยุ้งฉางคือแถวบ้านผมเหมือนเป็นการรำลึกถึงบุญคุณที่ เขามีให้กับ ชาวนาอย่าง พวกเราเรา สมัยก่อนจะใช้ควายไถนาครับไม่มีหรอกรถไถ เนี่ยครับอันนี้คือตัวแรกเลยครับเอามาเลี้ยงปีสามศูนย์ครับ เมื่อกี้ผมไปถามแม่แม่จำได้ครับ แล้วก็ เลี้ยงได้ยี่สิบปีปีห้าศูนย์เดือนธันวาตอนตอนเอามาเลี้ยงเดือนพฤษภาครับแล้วเขาก็ ล้มแล้วก็เสียช่วงเดือน ธันวาปีห้าศูนย์ครับก็ยี่สิบปีพอดี เนี่ยครับ คือมีคนมาขอซื้อแต่ไม่ขายนะครับ เขามาขอซื้อไปประดับร้านแต่ว่าไม่ขายเพราะว่า เราอยากเก็บไว้ในยุ้งฉางเป็นการรำลึก บุญคุณเขาครับ เครื่องไม้เครื่องมือ ทำนาสมัยโบราณยังมีอยู่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นไถไม้นะครับหนักมาก แต่ว่าอายุการใช้งานเนี่ย ได้หลายปีครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับการนวดข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังมีอยู่เพื่อนผมมายืมไปด้วยครับ อันที่จริงมีเยอะกว่านี้แต่ว่าเพื่อนมายืมไปยังไม่ไม่เอามาคืนนะครับเพราะว่า <coughs> จะมีบางคนที่ เขายัง เกี่ยวมือแล้วก็ใช้วิธีนวดแบบโบราณก็คือใช้ไม้ ไม้ตีก็คือใช้ เอาข้าวฟาดฟาดแล้วก็ไม้ตีนะครับ แบตแบตมือถือผมจะหมดแล้วก็คลิปนี้ก็คงจะจบไว้ สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ คืออยากเล่าประสบการณ์ให้ฟังก็คือควายตัวแรกที่เริ่มเลี้ยงก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัวเมียครับ เลี้ยงตั้งแต่หนึ่งตัวปัจจุบันก็ เหลือสิบเจ็ดตัวนะครับตอนนี้ คือเมื่อก่อนเวลาเขาออกลูกส่วนมากจะเป็นตัวเมียเลยครับพอออกลูกเป็นตัวเมียเนี่ย ผ่านไปสองปีสามปีก็จะเริ่มตั้งท้องแล้วก็ คลอดลูกมาเรื่อยๆ จากแม่พันธุ์สองตัวสามตัวก็จะเป็นสี่ห้าตัวครับ ปัจจุบันก็ขายไปเยอะแล้วก็เหลือแม่พันธุ์ประมาณห้าหกตัว ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเก็บข้าวต่อกลัวฝนลงครับสวัสดีครับผม